ระบบอัจฉริยะ ตอนที่ 89 ซีฮันยืนรอในฉากพร้อมกับกรงที่ถูกทีมงานหลายคนพากันเคลื่อนเข้ามาด้วย ดวงตาสีเดียวกันทั้งสองคู่มองศพสื่อความหมาย ทำเอาคนที่เห็นภาพนั้นเผลอกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัวสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่าแววตาและสีตาของพวกเขาเหมือนกันแปลกๆไม่คิดว่าพอมองศพพร้อมกันแบบนี้รู้สึกละสายตาไม่ได้เลย ซีฮันอย่างกับราชสีห์ในคราบมนุษย์ทั้งสายตาและสีหน้าของเขาออร่าและความเป็นผู้นำทะลุออกมาจนใครก็มองออกได้ง่ายๆรอบนี้ไม่ต้องโพสท่าอะไรมาก เพราะยังไงจุดเด่นของสิงโตก็คือความน่าเกรงขาม เธอต้องดึงความรู้สึกนั้นออกมาให้ได้มากที่สุด เข้าใจไหมซีฮัน เจ้าของชื่อเพียงพยักหน้ารับเล็กน้อยเท่านั้น เขาถนัดการสื่ออารมณ์อยู่แล้วแค่ยังไม่เคยทำในลักษณะนี้เท่านั้น สิงโตตัวเดิมเดินมานั่งข้างกายซีฮันพร้อมกับส่งเสียงงึมงำเบาๆคล้ายคำรามแต่สิ่งที่ซีฮันได้ยินคือเสียงทุ้มต่ำของเหมือนมนุษย์เช่นเคย ก่อนหน้านี้โดนขัดข้าจะถามอีกครั้ง เจ้าคือมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม คำถามที่ย้ำออกมาของสิงโตตัวเดิมทำให้ซีฮันส่ายหน้าปฏิเสธแม้จะไม่ได้พูดออกไปแต่เจ้านั่นก็เข้าใจได้อย่างง่ายดาย จะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ แล้วอะไรที่ทำให้เจ้าเข้าใจข้าอยู่อย่างนี้ล่ะ ซีฮันเพียงนิ่งเงียบพร้อมกับหันมาใจงานตรงหน้าแทนไม่มองสิงโตตัวนั้นอีกเลย ถ้าจะคุยกันเรื่องนี้คงต้องนอกรอบกัน เจ้าคือคนแรกที่กล้าเมินข้าแบบนี้บรรยากาศรอบตัวของราชสีห์ตัวนั้นเปลี่ยนไปกระทันหันความกดดันโดยรอบทำเอาเหล่าคนที่อยู่รอบบริเวณนั้นถึงกับเผลอกลืนน้ำลายตัวเอง มีความกลัวว่าสิงโตตัวนั้นจะกระโจนเข้าหาซีฮัน ในเมื่อทุกคนโดยรอบสัมผัสได้มีหรือคนที่อยู่ข้างกันกับเจ้าป่าตัวนั้นจะไม่รู้สึกซีฮันชายหางตามองอีกฝ่ายนิ่งๆสื่ออารมณ์และความรู้สึกผ่านแววตาของตนเองนิ่งๆแรงกดดันมหาศาลถูกส่งไปยังสิงโตตัวนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่ราชสีห์ผู้นำแห่งสัตว์ป่ารู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกความกดดันและรู้สึกได้ค่าเขาเพิ่งเคยประสบมันก็ตอนนี้ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะมาจากมนุษย์ที่มันมักจะดูถูกอยู่เสมอ คิดมาตลอดว่าสิ่งที่ทำลายล้างโลกอยู่ตลอดก็คือมนุษย์อีกทั้งยังสันโดษโง่เง่าไม่เข้าใจภาษาของสัตว์อื่น พ่อของมันที่เป็นเจ้าป่าตัวจริงเคยพูดถึงประเด็นนี้ให้ฟังอยู่เช่นกัน จริงๆแล้วแต่ก่อนมนุษย์ก็สามารถคุยกับสัตว์อื่นได้เหมือนพวกเรานี่แหละ เสียแต่ว่าหลังจากนั้นก็โดนรุกล้ำจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปจนกระทั่งเป็นอย่างปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแม้จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็พอจับใจความได้ ทางด้านซีฮันเมื่อเห็นเจ้าสัตว์ใหญ่นิ่งไปก็ประคองสติกลับมาที่ตัวเองอีกครั้งในหัวเริ่มตั้งคำถามกับระบบสำหรับข้อมูลที่เพิ่งได้รับมาเมื่อกี้ ได้ยินที่เจ้านี่บอกแล้วใช่ไหมระบบ ได้ยินแล้ว มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงไหม สิ่งมีชีวิตนอกโลกด้วยแม้ว่าใจของซีฮันจะเชื่อไปแล้วว่ามีแบบนั้นจริงๆแต่มันก็อดถามออกไปให้แน่ใจไม่ได้จริงๆมีจริงๆแต่ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ ซีฮันอยากจะถามว่าระบบเกี่ยวอะไรกับต่างดาวหรือเปล่าเพราะนั่นดูน่าจะอธิบายการมีอยู่ของระบบได้มากที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายคำตอบก็เป็นเหมือนเดิม นั่นคือความเงียบและการหมางเมินคำถามของเขาไปดื้อๆซีฮันได้แต่ถอนใจและหวังจะรู้เรื่องนี้อีกครั้งใจอนาคต ตอนนี้คงยังไม่ถึงเวลาสำหรับรู้ความจริงเรื่องนี้สิงโตที่แต่เดิมอยากจะขู่เขาตอนนี้นิ่งเงียบไปแล้วเรียบร้อยบรรยากาศโดยรอบกลับมาสงบเหมือนเดิมมันไม่ได้มีท่าทีจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาอีกต่อไปแล้ว ดีหน่อยที่เขาสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเริ่มถ่ายเลยไหมซีฮัน จีซัตเอ่ยถามพร้อมกับมองตรงไปในดวงตาสีเหลืองทองของอีกฝ่ายมันเหมือนกันกับสัตว์ตัวข้างๆไม่มีผิด ซีฮันทำเพียงพิงตัวไปกับสิงโตตัวนั้นพร้อมกับมองตรงไปที่กล้องซึ่งจับมาที่ดวงตาของเขาอยู่พอดี การกระทำของซีฮันแทบทำให้หลายคนใจหายใจคว่ำผิดกันกับเจ้าตัวเองที่ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อยออกจะสบายๆเสียด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะเจ้าเข้าใจอารมณ์ของมันได้ดี แต่เพราะความรู้สึกเหนือกว่าที่รับรู้อยู่เต็มอกนี่แหละ ทั้งที่เขาไม่ได้มีพลังหรืออำนาจทางกายอะไรที่จะต่อกรมันได้เลยหากมันตั้งใจจะขย้ำจริงๆซีฮันก็คงไม่เหลือซากเช่นกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกตอนนี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นเลยสีหน้าและแรงกดข่มทำให้ราชาแห่งสัตว์ป่าถึงกับต้องยอมอ่อนให้ไม่แม้แต่จะกล้าขู่เหมือนก่อนหน้านี้เลยสักนิด แววตาที่มองมาในตอนนั้นอย่างกับจะฆ่าเขาผ่านการจ้องเฉยๆหากมันต้องกระอักเลือดตายเพียงเพราะสายตาอันเฉียบคมคงไม่เหลือข้อกังขาในความผิดธรรมชาตินั้นเลย เพียงเพราะความรู้สึกบอกเขามาอย่างนั้นจริงๆ เจ้าตัวนี้เป็นสิงโตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้ว ใหญ่สุดเท่าที่มีบันทึกมาถ้าไม่นับตามธรรมชาติแน่นะเสียงของพิธีกรหนุ่มดังขึ้นพร้อมกับมองภาพของซีฮันและสิงโตผ่านจอมอนิเตอร์ ป๋อเหวินที่ยืนอยู่ด้านข้างก็เช่นพยักหน้ารับฟังตอนแรกเขาถึงกับตกใจเมื่อเจ้าตัวนั้นยืนขึ้นแล้วตัวเทียบเท่ากับอกของซีฮันซึ่งเด็กคนนั้นสูงก็เกือบ190ไปแล้วความสูงของทั้งคู่เมื่ออยู่ด้วยกันทำให้น่ามองขึ้นไปอีก มันช่างสง่าราศีเหมาะกับการยืนเคียงข้างเด็กฝึกของเขาคนนี้มากที่สุด ปกตินิตยสารรูปภาพจะมีเพียงไม่กี่หน้าเท่านั้นอย่างตอนนี้มีนายแบบทั้งหมด25คนแน่นอนว่าเหลือพื้นที่ให้แค่คนละ 2-3 ภาพเท่านั้น ตอนนี้จีซัตรู้สึกลำบากใจมากที่สุดเพราะทุกท่วงท่าและการขยับตัวของซีฮันรวมถึงเสียงของชัตเตอร์ที่ดังขึ้นไม่หยุดภาพที่เขาเห็นมันใช้ได้และน่ายัดเข้าไปทั้งหมดเลย ตอนเลือดรูปเขาคงทำใจลำบากแน่ๆสุดท้ายซีฮันก็ภาพพ้นการถ่ายภาพคู่กับสัตว์ไปได้ด้วยดีอีกทั้งยังได้รับคำชมจากคนรอบข้างอย่างล้นหลาม สิงโตตัวเดิมถูกส่งเข้ากรงขนาดใหญ่ส่วนซีฮันก็เดินหลบออกมา พร้อมสอดสายตาหาจังหวะที่เขาจะสามารถเข้าไปพูดคุยกับเจ้านั่นได้อีกครั้ง สัตว์อันตรายแน่นอนว่าต้องมีการคุ้มกันอยู่ประมาณหนึ่งแม้ว่าจะอยู่ในกรงก็ตามกับเด็กฝึกที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่างเขายิ่งแล้วใหญ่ดีที่เขามีสิ่งนี้อยู่ ขอเวลาผมอยู่คนเดียวหน่อยนะครับเสียงของซีฮันดังขึ้นเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้กรงของสัตว์ที่เพิ่งถ่ายแบบคู่กันเมื่อกี้นี้ เจ้าหน้าที่ซึ่งยืนเฝ้าอยู่หน้ากรงกำลังจะเข้ามาทักท้วงก็ต้องหุบปากตัวเองลงดังฉับพร้อมกับเดินออกไปตามคำสั่งของซีฮันกลิ่นหอมที่ยังติดตรึงอยู่ในความทรงจำทำให้ความมึนเมายังคลุ้งอยู่ในหัวสมอง ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนเองเดินออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางด้านซีฮันที่เข้าประชิดตัวราชสีห์ตัวเดิมได้แล้วก็เริ่มเข้าไปสนทนาสิ่งที่คุยกันค้างเอาไว้ทันที ก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่ได้สื่อสารกันเท่าไหร่จะเป็นมันที่พูดอยู่ตัวเดียวพร้อมกับซีฮันที่ตอบผ่านสายตาเท่านั้น เมื่อกี้เจ้าทำอะไรภาพของซีฮันที่คุยอะไรบางอย่างกับผู้ฝึกสัตว์ที่ทำท่าจะเข้าไปห้ามซึ่งหลังจากนั้นฝ่ายคนคุมก็เดินออกไปด้วยท่าทางเหม่อลอย ความคิดที่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้คือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องบอกซีฮันกล่าวออกไปนิ่งๆน้ำเสียงไม่ได้มีความประนีประนอมเขารู้ดีว่าสัตว์ป่าพวกนี้นับถือความเป็นใหญ่ที่สุดถ้าเขาหงอเหมือนกำลังยอมมันนั่นเท่ากับเขาต้องเป็นรองและจะถูกกดข่ม ซีฮันจะไม่ให้ตนเองเป็นแบบนั้นเด็ดขาด ท่าทางของมนุษย์ตรงหน้าทำเอาสิงโตเจ้าป่าถึงกับนิ่งเงียบไปพูดอะไรออกมา มองคนตรงหน้าด้วยแววตาไม่เข้าใจ ช่วยเล่าสิ่งที่รู้ให้ฟังหน่อยได้ไหมซีฮันบอกสิ่งที่ตนเองต้องการออกไปพร้อมกับกลิ่นหอมของมิ้นที่ลอยมาตามสายลม นี่เป็นอีกสิ่งที่ซีฮันอยากจะทดลองเช่นกันเขารู้แล้วว่าคำสั่งประกาศสิทธิ์ของเขามีผลกับมนุษย์ ส่วนกับสัตว์ที่เคยลองมีแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นแถมยังเป็นตอนที่เขาทำไปโดยไม่ตั้งใจอีกต่างหาก ถ้าเจ้านี่ยอมทำตามเขาก็น่าจะยืนยันได้แล้วว่ามันมีผลทั้งกับคนและสัตว์จากเดิมที่มันยืนจ้องหน้าเขาก็ค่อยๆทิ้งตัวลงนั่งและมองตรงมายังเขา ข้าคิดว่าเจ้าเป็นมนุษย์ต่างดาว เพราะแต่เดิมปัจจุบันมนุษย์โลกไม่ได้เข้าใจภาษาของสัตว์อื่นมาตั้งนานแล้วคำอธิบายดังออกมาซีฮันยิงคำถามต่อทันที งั้นแสดงว่าเมื่อก่อนก็ต้องเคยฟังและเข้าใจได้น่าสิ เป็นเช่นนั้นแต่ก็นานมากแล้ว ข้าเองก็แค่เคยได้ยินมาเท่านั้น สาเหตุล่ะเพราะอะไรจู่ๆถึงมีแค่มนุษย์ที่โดนปิดหูปิดตาที่ซีฮันพยายามจะสื่อคือทำไมเหมือนสัตว์ทุกตัวจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ สาเหตุก็มาจากสิ่งที่ข้าคิดว่าเจ้ากำลังเป็นอยู่ ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถเอาชนะแรงกดข่มของข้าได้ อีกทั้งยังออร่าแปลกประหลาดนี่อีก สิ่งที่ทำให้มนุษย์ถูกปิดหูปิดตาอยู่อย่างนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก สิ้นเสียงนั้นซีฮันก็ไม่ได้ถามอะไรออกไปอีกเพียงแค่นิ่งเงียบพร้อมกับครุ่นคิดกับข้อมูลใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับ สำหรับข้อสงสัยที่ว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ซีฮันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาเองก็เพิ่งมาเกิดที่นี่เมื่อ 20 ปีที่แล้วเช่นกัน จะว่าเขามาจากโลกอื่นที่คล้ายคลึงกับที่นี่ก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นกรณีอื่นใครเล่าจะรู้ดีเท่ากับระบบที่เป็นเสมือนผู้กุมความลับทุกอย่าง สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกกำลังทำอะไรบางอย่างโดยการปิดข้อมูลจากภายนอกไม่ให้เข้าสู่โลกใบนี้แถมยังเจาะจงเป็นมนุษย์เสียส่วนใหญ่ด้วย ขนาดพวกสัตว์ยังรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แต่กับพวกเขาที่แทบจะครองโลกใบนี้กลับไม่เคยพิสูจน์สิ่งนี้ได้อย่างแน่ชัดเลยอย่างมากก็เป็นข่าวลือและภาพยาน UFO ที่ถูกถ่ายจากไกลๆเท่านั้น แถมยังยืนยันไม่ได้ด้วยว่าเป็นของจริงแน่ชัดไหม สมองที่กำลังครุ่นคิดต้องหยุดชะงักเมื่อหางตาเหลือบไปเห็นทีมงานส่วนหนึ่งที่กำลังเดินมาทางนี้ ก่อนจากไปไม่ไวทิ้งท้ายตอบข้อสงสัยให้เจ้าสิงโตผู้บอกข้อมูลให้แก่เขาในครั้งนี้ ผมคิดว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกครับ ถึงจะใช่อย่างน้อยก็อยู่ข้างโลกใบนี้ ไม่ใช่เพื่อมาทำลายล้างแน่นอน อย่างน้อยตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความคิดที่เป็นปรปักษ์กับโลกใบนี้แถมจุดประสงค์ของระบบส่วนใหญ่ก็ดูจะพยายามพัฒนาโลกใบนี้อีกด้วย ไม่ว่าจะด้วยทักษะทางด้านวิชาการหรือพัฒนาวงการกีฬาและวงการบันเทิงต่างๆแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มแต่ก็ถือว่าเป็นการตั้งต้นที่ดี ราชสีห์ตัวเดิมได้แต่นิ่งมองซีฮันที่ค่อยๆเดินลับสายตาไป ก่อนหน้านี้เขาเหมือนไม่สามารถควบคุมปากของตัวเองได้เล่าสิ่งที่รู้ออกไปทั้งหมดไหนจะยอมให้เด็กนั่นข่มตนเองด้วยความเต็มใจอีกต่างหาก ส่วนคำพูดที่เพิ่งได้ยินเมื่อกี้ราวกับว่าเขาได้ยินมันอยู่ในความฝันเพราะมันทั้งก้องและดังอยู่ในหัวของเขาอยู่เคียงข้างโลกใบนี้งั้นเหรอ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแม้อีกฝ่ายจะมีรูปร่างภายนอกเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปแต่ความรู้สึกมันกำลังบอกว่าเจ้านี่แหละที่จะมีพลังสำหรับช่วยโลกใบนี้หรือไม่ก็พังโลกใบนี้ด้วยมือของหมอนั่นเอง สุดท้ายเจ้าป่าอย่างเขาคงมีความสามารถแค่มองอยู่ในกรงเท่านั้นแค่จะหนีออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองยังทำไม่ได้หากเจ้าตัวอันตรายนั่นอยากจะทำอะไรกับดาวดวงนี้มีเหรือที่สัตว์ตัวเจ้าอย่างเขาจะทำอะไรได้ ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เรียกเขาว่าเจ้าป่าทั้งนั้นไม่ได้รู้เลยว่าความจริงแล้วจุดสูงสุดไม่ใช่เขา หากเป็นในป่าเขาอาจจะมีชื่อเสียงก็จริง แต่ถ้าเทียบกับโลกทั้งใบเขาก็เป็นได้แค่แมวตัวหนึ่งที่นอนข่มสัตว์ตัวอื่นไปวันๆนั่นแหละ สิ่งที่น่ากลัวจริงๆอยู่ใต้ทะเลของโลกใบนี้ต่างหาก ความรู้สึกที่อยากจะให้เจ้าเด็กคนเมื่อกี้ได้ลองติดต่อกับสัตว์ใต้ทะเลมีเข้ามาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเคยได้ยินมาจากพ่อของตนเองคือเรื่องของเจ้าทะเลเห็นว่ามันแข็งแกร่งกว่าพวกเราหลายเท่า แม้จะหลบอยู่ในมุมมืดแต่หากคิดจะทำสงครามเมื่อไหร่คงสร้างภัยพิบัติให้แก่มนุษย์อย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าพวกมันมีแผนหรือความคิดยังไงเกี่ยวกับโลกใบนี้หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับดวงดาวขึ้นจริงๆพวกมันจะอยู่เคียงข้างฝ่ายไหนกันแน่ ไม่รู้ปัจจุบันมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวเข้ามาแฝงตัวอยู่ที่นี่มากแค่ไหนแล้วและยังไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ได้แต่ภาวนาให้เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือพยายามทำลายโลกใบนี้ สิงโตตัวใหญ่ทิ้งตัวลงนอนกับพื้น พร้อมกับเหลือบสายตาขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่างสดใส ยังไงเราก็เป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆปล่อยให้เรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของพวกผู้มีอิทธิพลก็แล้วกัน สิ้นความคิดนั้นราชสีห์เจ้าป่าก็หลับตาลงและพักผ่อนในทันที ทางด้านซีฮันเมื่อเดินหลบออกมาก็รีบเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่ยืนอยู่แถวนั้นทันทีบทสนทนายังคงเป็นเกี่ยวกับการถ่ายแบบเมื่อกี้นี้ รู้สึกได้ยินแว่วเหมือนมีชื่อเขาอยู่ในนั้นด้วย อ้าวมาแล้วเหรอหายไปไหนมาตั้งนานสองนานหวังเอิญถูกถ่ายซ้ำอีกครั้งไปแล้วเรียบร้อยเขาถูกจัดให้ถ่ายเป็นรายสุดท้ายหลังจากซีฮันไปอีก เพราะความตื่นตระหนกของตัวนายแบบเองหรือแม้กระทั่งเหล่าทีมงานที่มีความกังวลเช่นเดียวกัน กว่าจะกลับมาจากการพบปะพูดคุยการถ่ายทำก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยดีที่เจ้างูตัวเดิมไม่ได้ทำท่าทีเหมือนจำกินหวังเอิญอีกแถมยังดูเชื่องอย่างกับเป็นคนละตัวกับก่อนหน้านั้น เพราะซีฮันวางใจว่ามันจะไม่กินเพื่อนเขาอีกถึงได้แยกตัวไปคุยกับเจ้าสิงโตเมื่อกี้นั่นแหละพวกเขาคุยกันอีกสักพักก่อนจีซัสที่หลบไปคุยกับทีมงานจะโผล่มาอีกครั้งพร้อมกับชี้แจงและอธิบายสิ่งที่จะทำเป็นอย่างต่อไป สำหรับรูปที่ได้มาในวันนี้ทั้งหมดจะเอาไปคัดเลือกและตีพิมพ์เป็นนิตยสารสัปดาห์ถัดไป ตอนนั้นพวกเธอก็คงใกล้จะจบจากรายการนี้แล้วทันช่วงสุดท้ายของรายการพอดีจีซัสบอกกำหนดการของตนเองออกมาอย่างชัดเจนพร้อมกับกวาดสายตามองเด็กฝึกโดยรอบด้วยเช่นกัน ตลอดวันมานี้ทั้งที่เพิ่งได้เจอและรู้จักกันแต่ดันเกิดเรื่องอะไรขึ้นค่อนข้างเยอะเลยอคติที่คิดว่าเด็กใหม่อย่างนี้ต้องยอมแพ้ตั้งแต่ไม่ทันเริ่มแน่ๆปัจจุบันจีซัสต้องมองในมุมใหม่แล้ว เปอร์เซ็นต์ความพอใจในตัวเด็กๆเหล่านี้เพิ่มขึ้นจนจีซัสอารมณ์ดีขึ้นมาทันที หลังจากนั้นไม่นานทุกคนบอกลากันเล็กน้อยไม่นานทีมจะของจีซัสก็พากันกลับไปรวมถึงรถขนสัตว์คันเดิมด้วยเช่นกัน ก่อนกรงขนาดใหญ่ของสิงโตตัวนั้นจะถูกเข็นขึ้นรถไปดวงตาสองคู่สบกันเล็กน้อยก่อนกลับก็ยังไม่วายบอกลากันทางสายตา แม้ว่าตลอดบทสนทนาของพวกเขาจะไม่ได้ราบรื่นหรือเป็นมิตรเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเจ้าป่าตัวนี้ก็ยังช่วยให้ข้อมูลใหม่ๆกับเขาค่อนข้างเยอะเช่นกัน เมื่อรถทุกคันขับออกไปเรียบร้อยแล้วซีฮันและเด็กฝึกคนอื่นๆก็พากันเข้าอาคารไปอีกครั้งส่วนภารกิจที่เหลืออยู่เห็นจะมีแต่ซ้อมก่อนแสดงจริงเท่านั้น เช้าวันต่อที่พวกเขาคิดว่าจะได้ซ้อมก่อนแสดงจริงกันอย่างเต็มที่ดันโดนเรียกไปรวมอีกครั้งที่ห้องโถงเสียอย่างนั้นซีฮันมองไปรอบๆเห็นว่าทุกพื้นที่มีกล้องอยู่ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญที่จำเป็นต้องถ่ายออกรายการแน่ๆเมื่อทุกคนเข้ามาในห้องโถงพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วพิธีกรหนุ่มคนเดิมก็เดินเข้ามาเพื่อชี้แจงจุดประสงค์ในการเรียกรวมตัวครั้งนี้ราวกับว่าพวกเขาเคยเห็นภาพนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนห้องโถงที่เดิมแถมยังพิธีกรคนเดิมที่หลังๆมาคนเดียวมากกว่ามากับคู่หูของตัวเอง ส่วนมากพิธีกรสาวจะมาในวันสำคัญต่างๆเสียมากกว่า จริงๆวันนี้ก็ไม่ต่างจากกำหนดการปกติเสียเท่าไหร่ พวกเธอก็แค่ต้องซ้อมเพื่อขึ้นแสดงเหมือนทุกวันนั่นแหละ เด็กฝึกโดยรอบมองตรงไปยังคนที่ยืนอยู่ตรงกลางหวังให้อีกฝ่ายรีบพูดสิ่งที่รู้ออกมาเร็วๆ เอาเป็นว่า เข้ากันมาเลยครับ เมื่อได้ยินประโยคนั้น ตอนแรกพวกเขาคิดว่าจะมีเหตุการณ์เหมือนตอนจีซัสอีกหลายครั้งแล้วที่ชายคนนี้มักจะเรียกคนเข้ามา พร้อมกับหาเรื่องมาให้ทำอีกต่างหาก แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันนอกจากจะไม่มีคนแปลกหน้าหรือคนท่าทางน่าสงสัยเดินเข้ามาเลยเห็นจะมีแต่ทีมงานหน้าตาคุ้นเคย ทีมงานของรายการนั่นแหละสิ่งที่จะแปลกคงมีแต่กล่องสีดำที่พวกเขาถือมาด้วยต่างหากเมื่อนับดูแล้วรู้สึกจะเท่ากับจำนวนพวกเขาตอนนี้เลยด้วย 25 คนพร้อมกับ 25 กล่อง พวกเธอไปเปิดดูเองก็แล้วกันหน้ากล่องมีชื่อของแต่ละคนเขียนอยู่อย่างชัดเจนแจกจ่ายตามชื่อที่เขียนอยู่ด้านหน้ากระทั่งทุกคนได้ครบแล้วพวกเขาตัดสินใจเปิดพร้อมกับ ใจพานคิดไปว่ามันคือของขวัญจากทางรายการหรือว่าอาจจะเป็นภารกิจเสริมบางอย่างก็เป็นได้ พรึบ เสียงกล่องกระดาษถูกเปิดออกพร้อมกับสายตาของทุกคนที่มองเข้าไปในกล่องส่วน reaction ต่อมาคือดวงตาของทุกคนเบิกโพลงพร้อมกัน ไม่เหมือนกับที่เดาและคิดเอาไว้ตอนแรกเลยแม้แต่น้อยนี่คือสิ่งที่พวกเขาเผลอลืมเลือนไปแล้วด้วยซ้ำทั้งที่มันก็เป็นสมบัติของแต่ละคนเองแท้ๆใช่ มันคือมือถือ เครื่องมือสื่อสารและสิ่งอำนวยความสะดวกในทีเดียวกันทุกสิ่งอยู่ที่นี่ปัจจุบันโลกของเขาก้าวหน้าไปมากไม่ว่าอะไรเราก็ทำผ่านโทรศัพท์ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้ติดต่อกับคนรู้จักหรืออ่านข่าวสารจากโลกภายนอกก่อนที่ทุกคนจะได้จับมันขึ้นมาเสียงของคนตรงกลางวงก็ดังขัดเอาไว้ก่อน หลายคนคงสงสัยว่าพวกเราเอาสิ่งนี้มาให้พวกเธอทำไม ในเมื่อตอนนี้รายการยังไม่จบและยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้มัน ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าอาทิตย์หน้าการแสดงสดที่จะถึง ในงานเราจะให้ทุกคนได้เชิญคนสนิทหรือครอบครัวมาที่นี่ได้จำกัดโควต้าแค่3คนเท่านั้นความทรงจำของหลายคนเด้งขึ้นมาในหัวอย่างรวดเร็วแน่นอนว่าเด็กฝึกอย่างพวกเขาต้องเคยดูรายการนี้มาแล้วแน่นอนจะมีก็แต่ซีฮันนั่นแหละที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขา จำได้ว่ารายการ Pre-Debut มีการแสดงสดในรอบสุดท้ายเสมอและรายการยังให้เชิญทั้งครอบครัวและเพื่อนของพวกเขามาที่นี่ได้อีกด้วย จำกัดทั้งหมด3คนบ้านฉันญาติเป็น10จะเลือกมายังไงดีล่ะเสียงของเด็กฝึกคนหนึ่งดังขึ้น ก็เลือกแค่คนสนิทก็พอ พ่อแม่แล้วก็เหลือที่ว่างให้ใครสักคนที่สนิทนั่นแหละ ทุกคนตื่นเต้นกับสิ่งที่เพิ่งรู้เมื่อกี้มาก นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้จับโทรศัพท์หลังจากขาดหายมันไปเกือบ2 เดือน ให้ใช้ได้เฉพาะโทรหาที่บ้านเท่านั้นนะอย่าเข้าแอปหรือเช็คข่าวอย่างอื่นเด็ดขาด เสียงนั้นดังขึ้นเตือนสติทุกคนพร้อมกับกำชับกฎอย่างเคร่งครัด มีกล้องส่องอยู่ทุกที่นะอย่าคิดจะทำอะไรตุกติกเชียว ทุกคนพยักหน้ารับด้วยความเชื่อฟังตากล้องหลายสิบคนเดินจ่อเลนไปที่มือถือของแต่ละคน สิ่งนี้เองก็มีทุกๆซีซั่นเช่นกัน โมเมนต์แรกของการได้คุยกันอีกครั้งของครอบครัวมันค่อนข้างเป็นซีนที่ดีห่างกันไปถึง2 เดือนบางคนก็ต้องมีน้ำตาตกบ้างนั่นแหละ ยิ่งความโหดและแรงกดดันที่ต้องแบกรับครั้งยิ่งใหญ่นี้ราวกับเดิมพันอนาคตเอาไว้กันที่พวกเขาดันด้นมาถึง 25 อันดับสุดท้ายได้ เอาชนะคนมาถึง 75 คนความภูมิใจในตัวเองและตื้นตันถึงความสำเร็จที่พวกเขาขวนขวาย บางครอบครัวไปสนับสนุนการเป็นไอดอลสักเท่าไหร่ยิ่งผลลัพธ์ส่วนมากพวกเขาต้องติดอยู่ในสถานะเด็กฝึกนานหลายสิบปี บางทีนี่อาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวได้เห็นแม้ตกรอบไปตอนนี้ไม่ได้เดบิวต์อย่างที่หวังแต่ชื่อเสียงที่ได้รับจากรายการนี้ก็สร้างอนาคตให้พวกเขาไปแล้ว ไม่เสียใจกับการได้รับโอกาสนี้เลย มือทุกคนเริ่มกดโทรหาพ่อแม่และคนสนิทของตนเองซีฮันเหลือบมองเพื่อนรอบข้างเล็กน้อยเขาเห็นทุกคนเริ่มน้ำตาคลอก็รู้สึกซาบซึ้งไปตามๆกัน ตัวเขาไม่มีพ่อแม่ให้โทรหาแต่ใช่ว่าเขาจะนั่งนิ่งไม่โทรหาใคร มือของซีฮันกดเลื่อนหาเบอร์ของห่าวซวนเป็นอันดับแรกอย่างน้อยถึงเขาจะไม่มีครอบครัวให้โทรหาแต่ผู้ใหญ่ที่เขาสนิทและ support ซีฮันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีเยอะไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ทั้งห่าวซวนหลีเหวยหรือแม้กระทั่งมู่เฉินเองก็ด้วยเช่นกัน ป๋อเหวินเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่อีกฝ่ายอยู่ด้วยกันที่รายการนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องโทรหาอีกต่อไปซีฮันเชื่อว่าห่าวซวนต้องอยู่ด้วยกันกับหลีเหวยแน่ๆสองคนนี้ตัวติดกันตลอดอย่างกับของที่ต้องอยู่คู่กัน ส่วนมู่เฉินเขาจะค่อยโทรหานอกรอบ กระทั่งเสียงจากปลายสายตอบรับมาตักล้องที่ยืนอยู่ด้านข้างถึงได้ประสบโอกาสจ่อเลนไปที่หน้าของซีฮัน